ครับอยู่กับหนุ่มสกลคนสว่างครับ อู้พาพี่พาน้องเบิ่งนกเป็ดพี่น้อง นกเป็ดนี่ก็แตกวุ่นๆออกเลย โอ้ พุ่นน่ะโอ้ พี่น้องครับพี่น้องพุ่นน่ะมันไปแก่พุ่นเบิดล่ะ ป่าเขาเจ้าก็บ่ให้ซิดครับอยู่นี่ เจ้าห้าม แต่นกเป็ดล่ะครับพุ่นน่ะ โอ้ ลอยน้ำอยู่กลางหนองพุ่น นางมาหาเล่นครับพักเที่ยง 이게 물고기 없어? 물고기 없어요?
물고기 있어.
있어?
여기 물고기 기르는데.
아, ปลามีอยู่ว่าซั่น 낚시
물고기 키우는데.
낚시가 안 돼?
낚시는 잡으면 금지, 금지. 물고기 여기 키우는 거다. 양식장.
ห้ามว่าซั่น
고기 양식장.
มันห้ามโอ้แต่นกเป็ดบ่พี่น้อง เบิ่งนกเป็ดแล้วโอ้ยบ้านข่อยเบิ่งเด้เนาะพี่น้องเอ้ยบ้านเฮานี่บ่เหลือแล้วสิมาลอยเล่นจังซี่
요만한 거 여 기다 키우잖아.
อ่า
크잖아. 잡아가지고 저 강으로 보내.
อ๋อ เป็นเอาตัวน้อยๆมันลงมาปล่อยไว้นี่ครับ เป็นว่าบางนึงเอาตัวน้อยๆลงมาปล่อยมันใหญ่ก็จับออกไป เขาบ่ให้หากินครับอยู่นี่ มามาเบิ่งป้ายครับ ป้ายห้าม นะครับป้ายห้ามอยู่ดักดักเชียนเด้
양식장.
양식장
키우는데.
อ๋อรอเลี้ยงปลาอย่างงี้ปล่อย สูบน้ำมองก็เจ้าสูบน้ำใส่ให้นุ่งเขาเนาะ นี่ก็เจ้าปลูกกระเทียมครับ ปลูกกระต้งกระเทียม นี่ครับมองก็เจ้าสูบ น้ำ พอสูบน้ำใส่ให้นุ่งให้หน้าเขาเจ้า ลมครับมื้อนี้ลมอยู่ ครับนกเป็ดโอ้ ลอยเล่นอยู่กลางหนองหุ่น ก็เจ้าห้ามบ้านอันนี้ เจ้าว่า จับสัตว์ เป็นจะมาใส่อยู่กุ้งพี่น้องอยู่หม่องนี้ เจ้าห้ามเจ้าว่าให้ ล่าสัตว์เลยครับหม่องนี้ นกเป็ดนี่แม่นหน่อยๆเด้อครับ เชีย พี่น้องเก็บบรรยากาศสระกลางโคกกลางป่า ไม่เบิ่งกูน่ะมากับอ้ายเพิ่น อ้ายเพิ่นพามาเลาะมาเบิ่ง บ่ 어떤 거? 그거 뭐야?
버들강아지.
이거 뭐야?
요거 버들강아지야.
누가 나무?
버들강아지. 이거 있잖아, 이런 거.
พามาเบิ่งดอกหมอกดอกไม้
버들강아지.
โอ้บ่แม่นหมากัน นั่นบ่นี่พี่น้อง
이게 화장실
อาจจะ เอ้ยอ้ายเพิ่นอยากเข้าห้องน้ำแล้ว จังน้อยก็กินทุลุปแล้วพี่น้องเลยมาเป็นกลางๆอยู่ ทุลุป เป็นยอดทุลุปผักน้ำบ้านเฮา บ้านเฮาข้อยเห็นกับผักน้ำแล้ว แล้วเกาหลีเอิ้นทุลุป กำลังสิปรุงครับ นี่เป็นหนองสาธารณะแต่ว่าเขาเจ้าห้ามครับ คันบ่ห้ามสวยเลย หาปลาอยู่นี่ นี่ครับต้นทุลุป เป็นดอกออกมานี่ก็กินยอดมัน หลายเกาหลีทุลุป เมืองไห้เมืองสวนก็เจ้าดอกครับ ประเภทปุ๋ยนี่บ่ ผลมาใส่นี่ก็เมดปุ๋ยนะครับ นี่ก็ปลากระเทียม เนาะโอ้เสียงลมเนี่ยเด้อครับเด้อ ก็สิได้ย่างกลับโรงงานแล้วครับบัดนี้ เอาเก็บบรรยากาศตอนเที่ยงมาเบิ่งแล้วครับเนาะ พามาเบิ่งหนองน้ำ เบิ่งหนึ่ง นี่ครับต้นทุลุปเดี๋ยวมันเป็นใบมาเดี๋ยวเสียเอามาทายเบิ่งอีกครับนี่ ลวกกินกับ ป่นปอกป่นปลาเดี๋ยวโอ้สุดยอดเลยพี่น้องนี่ ทุลุป กำลังขั้นขั้นเด็ดปง กำลังเป็นจูมอยู่ เอาก็ขอฝากคลิปน้ำด้วยครับเด้ออย่าลืมกด ซับสไครบ์ น้ำครับครับสวัสดีครับ